สบายดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว กับบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง ก่อนอื่นบ่าวจอยขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ทั้งในประเทศบ่ว่านอกประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง บ่าวจอยขอขอบใจและขอขอบคุณ ไปพี่น้องมื้อนี้บ่าวจอยจะไปเก็บบักม่วงพี่น้อง เก็บบักม่วงขายพี่น้อง ไปพี่น้องไปเมืองนำกันพี่น้อง ไปสิได้หลายหรือสิได้น้อยพี่น้อง เนาะพี่น้องป่าม่วงพี่น้อง ปลาพี่ม่วงหลายเลยทั้งปลาม่วงทั้งปลากล้วยพี่น้อง บนบ่จอยอยู่ บนบ่จอย บนบ่จอยอยู่เฮ็ดงานพี่น้อง บนเฮ็ดงานบ่จอยของบ่จอย ทั้งปลากล้วยทั้งปลาบกม่วงนี่อันนี้ พี่น้อง อันนี้เก็บไปแล้วเลยพี่น้องคน เก็บไปแล้วแล้วนี่ครึ่งหนึ่ง กำลังย่างไปพุ่นไปเก็บอยู่พี่น้อง มีคนเก็บถ่ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แล้วบ่จอยถ่ายให้มึง น้องเนาะ ถ่ายให้มึง ภาพใดบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่จอยย่างอยู่ ขอขอเป็นกำลังใจให้บ่จอยชาแนล MO เนี่ยเด้อพี่น้อง พอได้เฮ็ด คลิปต่อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แบบเป็นธรรมศาสตร์เลยเด้อพี่น้องแถวนี้ก็ ขางอ้อมขางกับป่ามีแต่ป่าม่วงของเขาตัวนี้พี่น้องคนหมากมัน พาลั่นม่วงพาลั่น พี่น้อง ของเขาม่วงพาลั่น ตัวนี้สิหวานนั่นนี่กรอบมัน นี่พี่น้องดกบ่พี่น้อง กรอบมันเด้ตัวนี้พี่น้อง เขาเรียกม่วงม่วงหยังก็ พาลั่นเขาเอิ้นว่า สาลาว แล้วนี่ก็ปลากล้วยของบ่จอย โอ้พี่น้อง ของเช้านี่เก็บไปเลยได้พี่น้องเที่ยวหนึ่ง คนซื้อโทรมาสั่งอีก เอาไปขายบ่พอ แต่บ่จ้อยก็ขายบ่แพงหรอกพี่น้อง นี่ค่าซื้อถือ มะม่วง ราคาลง โลสองสามบาทเอง นี่เด้มีคนเก็บถ่าพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง มีคนเก็บถ่าอยู่นี่ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย กำลังได้ หลายพี่น้อง อ้าวคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง